สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นบันทึกการเทรด Weekly Summary ในช่วงกลางเดือน แปด นะคะ มารีวิวกันนะคะว่า set ห้าสิบ ช่วงนี้มีแนวโน้มเป็นยังไงกันบ้าง และผลการเทรดของเราตอนนี้เป็นยังไง สัปดาห์ที่ผ่านมาได้เรียนรู้อะไรบ้าง หรือมีข้อผิดพลาดที่ต้องปรับปรุงแก้ไขยังไงบ้างนะคะ โดยเฉพาะนะคะในกราฟทองคำสัปดาห์ที่ผ่านมาน่าสนใจมากๆ เพราะเป็นสัปดาห์แรกที่มีแนวโน้มเป็นขาลงนะคะ ลองติดตามกันดูค่ะว่าพอร์ตทองคำตอนนี้เริ่มดีขึ้นมาแล้ว หน้าตาเป็นยังไง แนวโน้มเป็นยังไงค่ะ สำหรับตลาด set ห้าสิบ ในช่วงนี้นะคะ เป็นยังไงกันบ้าง เราก็มาเริ่มทำการบ้านทบทวนกันจากภาพใหญ่ก่อน เหมือนเช่นเคยนะคะ กราฟซ้ายบนนี้เป็นกราฟ year นะคะ ใหญ่สุดเลย หนึ่งแท่ง หนึ่ง ปี ก็มันก็จะอยู่แนวแนวเดิมไม่ได้เห็นความเปลี่ยนแปลงมากมาย พอแท่งหนึ่งปีหนึ่งถึงจะจบนะคะ เรามาดูกันทางซ้ายล่างเป็นแท่งหนึ่ง quarter หนึ่งแท่งก็คือหนึ่ง quarter ตอนนี้เราอยู่ที่ใน quarter ที่สามนะคะ ก็คือเป็นแท่งนี้แหละ quarter ที่สามสังเกตได้ว่าเทียบจากสอง quarter แรกของปีเนี้ย quarter หนึ่งใหญ่สุด quarter สองเขียวๆหน่อยก็เล็กลงมา quarter สามเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ในช่วงกลางของ quarter สามแล้วนะคะ ก็คือกลางเดือนแปด แต่ว่าราคายังไม่ได้ขยับไปไหนมากนะคะ ยังออกว่ามีแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะคะ เป็นแท่งแดงเล็กๆค่ะ ทีนี้เรามาขยับดูที่กราฟ month บ้างค่ะ กราฟ month เราอยู่ในเดือนแปด ก็คือเป็นแท่งสุดท้ายตรงนี้ค่ะเดือนแปดนี่ ตอนแรกนะ ตอนนี้ยังเขียวอยู่นะคะ แต่ว่าเขียวได้นิดหน่อย ทีนี้ สังเกตว่ามันจะออกเป็นลักษณะจบเหมือนสองเดือนที่ผ่านมา คือเดือน เดือน เอ่อ หกกับเดือนเจ็ดหรือเปล่า ก็คือทำท่าเหมือนจะขึ้นไปแล้วก็ลงมา ตอนนี้ก็อาจจะมีสิทธิ์เป็นแบบนั้นนะคะ เพราะว่ากลางเดือนแปดเนี่ย เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาที่จบไปอ่ะ ราคาทิ้งตัวลงมาก็แรงอยู่พอสมควรนะคะ ยี่สิบ จุดเดี๋ยวเราคงต้องตามกันดูในอาทิตย์หน้านี้ค่ะว่า มันจะลงต่อไหม ถ้าลงต่อก็น่าจะเป็นแท่งแดงเหมือนกับสองเดือนที่ผ่านมานะคะ ทีนี้ถ้าลงมาเนี่ยแนวรับนะคะ ก็มองว่าน่าจะไปอยู่ได้ถึงแถวแนว แปดร้อย จุดนะคะ ก็คือเป็นแนวนี้ หรือว่าเป็นแนวเดียวกับในกราฟ quarter ตรงนี้นะคะ แถวๆแปดร้อยนั่นแหละ ถ้าลงลึกไปถึงตรงนั้นนะ เพราะตอนนี้มันอยู่แถวๆ set ห้าสิบ นะคะ วันศุกร์ก็จบไปที่ แปดหกสามจุดหกเก้า นะคะ ส่วนในแท่ง week ตอนนี้เนี่ยก็ เอ่อ week สุดท้ายนี่นะคะ ยังไม่หลุดกรอบเดิมไปค่ะ ก็ยังอยู่ที่แนวรับตรงนี้ยังรับได้อยู่ แต่ถ้าหลุดลงไปเนี่ยก็น่าจะมีลุ้นว่าลงไปถึงแถวแถวแปดร้อยจุดได้หรือเปล่านะคะ ก็ เอ่อใน time frame month กับ week เนี่ย week อะลงมาก่อน แล้วก็เริ่มดึง time frame month ลงมาว่า ราคาอยู่ใต้เส้นยังไม่สามารถกลับขึ้นไปได้นะคะ เส้นสั้นที่สุดเนี่ยเริ่มตัดลงมาแล้ว แต่ว่าสองเส้นหลักยังอยู่ข้างบนนะคะก็ต้องติดตามกันดูต่อไปค่ะ ในสำหรับช่วงครึ่งปีหลังของปีนี้เลยนะว่าไอ้แท่งแดงเนี้ยมันจะจบลงมาแดงอีกหรือเปล่านะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเราก็ไปตีแนวรับแนวต้าน ปรับแนวรับแนวต้านของ week นะคะ ที่ใน time frame day และ หกสิบ นาทีที่เราไว้ดูเวลาเทรดกันค่ะ โอเคค่ะ ในขวามือนี่เป็นกราฟ หกสิบ นาที เราขอลบอันนี้ไปเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็มาตีกันในกราฟ day เริ่มจากลบเส้นเดิมออกก่อนนะคะ ก็คือสีเหลืองเนี้ยกรอบ week คราวที่แล้วนะคะ โอเค ลบไป แล้วก็ปรับมาเป็นกราฟ week นะคะ กราฟ week ขยายหน่อยจะได้ตีง่ายๆ นี่นะคะ week ที่เราลบไปคืออันนี้ week นี้ที่เราจะตีใหม่เนี่ยกรอบอยู่แท่งเขียวนี้นะคะ ตอนแรกทำท่าเหมือนจะเขียวใช่ไหมคะ เพราะว่ามันเปิด gap ขึ้นไปสองวันตอนช่วงกลางสัปดาห์นะคะ และอยู่ๆมาวันศุกร์นี่ก็พรวดลงมาเลย นะนี่นะคะ แต่ว่า ดูจากในนี้มันก็เป็นการยกมาจาก week ของอันนี้นะ week ตอนที่จบไปก่อนหน้านี้ค่ะ พอมาเนี้ยยกขึ้นมาหน่อย ทำท่าตอนแรกทำท่าจะเป็นเขียวแข็งแรง แต่สุดท้ายก็เป็นเขียวอ่อนแอนะ โดนกดลงมาในวันสุดท้ายก็คือวันศุกร์ค่ะ แต่จริงๆแล้วอ่ะ การที่มันลงมาในวันศุกร์ก็ มันก็ถือว่าไม่แปลกนะคะ จุดที่จะให้สังเกตนะคะ ช่วงนี้เราต้องฝึกสังเกตไปนะคะ เอ่อ เพราะว่า ตอนที่มันเด้งขึ้นไปนี่นะคะ อ่า ดูในกราฟ day นี้เลย เราจะเห็นว่ามันเด้งขึ้นไป โอ้โห ดูยิ่งดูใน set ห้าสิบ เนี่ยเด้งแรงเลย แต่จังหวะที่เด้งมาเนี่ย ติดแนว moving average ของใน day พอดี ซึ่งใน time frame day เราบอกมาตั้งนานแล้วว่ามันเป็นเทรนลงอยู่แล้วใช่ไหมคะ ที่ราคามันเด้งขึ้นไปอ่ะ มันก็ ถึงจะขึ้นไปแรงยังไง เดี๋ยวมันก็ต้องกลับลงมากลับลงมา และอันนี้มันเริ่มทำเหมือนกับว่า low ลดลง แล้วอันนี้ก็ขึ้นมา อันนี้ยังไม่รู้ว่าเป็น high รอบนี้หรือเปล่านะคะ และโดนตีกลับลงมาค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ย ถือว่าการที่ลงก็ไม่น่าแปลกใจ ถ้าเราจะมองเทรนด์ดีๆนะคะ ในเทรนด์ใหญ่มันบอกไว้ชัดเจนว่ามันเป็นเทรนด์ลง เพียงแต่ถ้าเรากำลังเทรดเพลินๆ เราก็เหมือนกับ ตอนนั้นที่ที่ทำคลิปอย่างเงี้ย เราก็ยังบอก โอ้โห เปิด gap เปิด gap มันเหมือนกับว่าโดยเฉพาะถ้าเรามี position อยู่อย่างเงี้ย เราก็อาจจะลุ้นว่า เออ มันน่าจะไปต่อได้อีก ไปต่อได้อีก โดยอาจจะลืมไปในชั่วขณะหนึ่งว่า เอ้ย จริงๆ ภาพใหญ่มันเป็นเทรนด์ลง และจังหวะนี้เห็นไหมคะ มันก็ติดเส้น moving average เพราะฉะนั้นที่มันลงมันก็ไม่แปลกใจหรอก มัน มันขึ้นเหมือนให้เราตายใจไปนิดนึงอ่ะ จริงๆ มันจะลงอยู่แล้วแหละ แล้วมันก็ลงมา แต่อันนี้ไม่ได้หมายความนะคะว่ามันจะลงต่อไปลึกหรือยังไง แต่เราก็มองแนวรับเอาไว้ อย่างตะกี้นี้บอก รับแรกเนี่ยอยู่ตรงนี้ก่อนเลย ก็คือ low ของ week เดิมนะคะ ก็คือตรงนี้ แถวแถว อีกไม่เยอะเนี่ย แล้วก็ลงมา low ของมันอยู่ประมาณ แปดร้อยสี่สิบ กว่านะคะ ใน set ห้าสิบ นะ อันนี้ไม่ใช่ future นะคะ แปดร้อยสี่สิบ กว่าๆ และถ้าลงต่ำไปกว่านั้นอีกก็ไปถึงแถวแนว แปดร้อย นะคะ ที่ตะกี้เราดูมาจากใน time frame ใหญ่ โอเค อันนี้ก็โคลนออกมาให้มาเป็น time frame หกสิบ นาทีนะคะ เห็นไหมคะพอเราได้มาทบทวนเนี่ยกราฟเราจะ ก็ ยังระลึกได้ว่าเออจริงๆแล้วมันก็ถูกแล้วแหละที่มันลงนะคะแม้แต่ใน time frame หกสิบ เห็นไหมคะ time frame หกสิบ เนี่ยก็เป็นเทรนลงอยู่แล้ว moving average นะที่มันขึ้นไปเนี่ยก็เหมือนกับขึ้นไปหลอกแล้วก็ถ้ามันยืนไม่ได้มันก็ยังไม่ขึ้นมันก็จะลงมาก่อนนะคะ เนี่ยก็ลงมาก่อน อันนี้ low น่าจะอยู่ตรงนี้ปรับนิดนึงโอเคค่ะเราก็ได้กรอบ ของ week ล่าสุดแล้วนะคะไว้เตรียมเทรดในช่วงสัปดาห์ถัดไปก็สำหรับเดือนแปดเนี้ยยังเหลืออีกสองอาทิตย์นะคะถือว่าสองอาทิตย์สุดท้ายที่ที่เหลือเนี่ยก็เป็นช่วง ปลายเดือนแล้วนะคะก็เดี๋ยวดูกันมันน่าจะออกทิศทางชัดเจนค่ะว่าสำหรับเดือนแปดเนี่ยมันจะเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงหรือขาขึ้นนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะที่เขาจะมีแจ้งปรับอัตราหลักประกันที่จะลดลงนะคะจาก หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เหลือ หนึ่งหมื่นสี่พัน เนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าๆมีผลนะคะในวันอังคารที่จะถึงนี้อังคารที่สิบแปดเดือนแปดนี้นะคะก็ลองเอ่อดูกันได้นะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ช่วงเมื่อเช้านี้นะคะได้ตื่นแต่เช้ามาตอนตีสี่ของเวลาอังกฤษนี้เลยนะคะก็ สิบโมงเช้าของเวลาไทยมาฟัง orientation ของเรื่อง tfex Trading Challenge สองพันยี่สิบ นี้นะคะซึ่งรายการนี้ทาง tfex ตลาดเขาจัดสามปีจัดแข่งทีนึงนะคะเมื่อตอนปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยก็ได้จี้ก็ได้แข่งไปแล้วก็ได้รางวัลเล็กเป็นรางวัลของโบรกนะคะปีนี้ก็เลยลงแข่งอีกครั้งหนึ่งก็อยากจะเชิญชวนนะคะใครที่เทรด tfex อยู่แล้วหรือว่าใครที่สนใจเทรด tfex ก็สามารถลองแข่งรายการนี้ได้นะคะเพราะว่า มันสมัครฟรีไม่ได้เสียเงินอะไรแล้วก็สิ่งที่ได้คือเขาจะมีจัดสัมมนานะเราก็ไปลงสัมมนาฟังมีหลายๆหัวข้อส่วนใหญ่น่าสนใจทั้งนั้นนะคะ ฟังฟรีถึงเราไปสมัครแล้วไม่เทรดก็ไม่เป็นไรนะคะแต่กฎกติกาการแข่งขันอะไรเนี่ยเดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเพราะว่าปีนี้เนี่ยเขามีการปรับเปลี่ยนการคิดคะแนนอะไรด้วยทำให้มันก็น่าสนใจนะคะไม่ว่าพอร์ตเล็กพอร์ตใหญ่ก็สามารถมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลได้เหมือนกันมันถือว่า เป็นการวัดความสามารถตัวเองแล้วกันนะคะถ้ายังไงเราเทรด tfex อยู่แล้วเนี่ยก็น่าจะไปลองดูค่ะ อย่างน้อยตั้งเป้าหมายแค่ว่าให้เราไม่ลบก่อนก็พอนะคะเดี๋ยวยังไงรอฟังคลิปแล้วกันถ้ามีเวลาทำทันเดี๋ยวก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้หรือถ้าไม่ทันก็อาจจะเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์หน้านะคะเพราะว่าเขาจะเริ่มแข่งรู้สึกว่าจะเป็นเดือนกันยานะคะต้นเดือนกันยา โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้เราก็ไปติดตามสถานะสรุปรายการซื้อขายของช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่หน้า Excel ที่เราได้จดบัญชีการซื้อขายมาตลอดของในซีรีส์ U ที่เทรดนะคะ ก็ผ่านมาประมาณเดือนครึ่งแล้วนะคะ สรุปตอนนี้เนี่ย cash flow จากตรงนี้ที่เก็บได้ตัวที่ปิดทำกำไรไปแล้วก็คือตัวที่ไม่ได้ไฮไลท์สีนะคะ ปิดมาได้ก็เก็บมาได้ cash flow นะคะประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน นะคะเกือบเกือบ หนึ่งหมื่นหกพัน แต่ว่ายังมีต้นทุนในเรื่องของการซื้อประกันอยู่เท่านี้นะคะ หักลบแล้วเนี่ยเรายังต้องหาอีกประมาณ สองหมื่น กว่านะคะในช่วงหนึ่ง หนึ่งเดือนครึ่งที่เหลือนะคะซึ่งก็ คิดว่ามั่นใจนะว่าเราจะหามา cover ค่าต้นทุนนี้ได้ เพราะว่า เอ่อ จากที่ดูแนวโน้มตอนนี้มันก็มี จังหวะที่ให้เทรดอยู่นะคะ ในช่วงเดือนสิงหาเนี่ยจะเห็นว่าเนี่ยตั้งแต่ตรงนี้เราก็ได้เปิด หลายหลายรายการอยู่นะคะ และเริ่มมีการเปิด option short option มาเก็บได้แล้วด้วยเนี่ยนะคะ ตัวสุดท้ายเริ่มมีการเปิด short option ได้แล้ว และจริงๆช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราไม่ได้ไปผิดพลาดเปิดซ้ำโซนนะคะ ไอตัว short option สองตัวนี้เลยนะคะ เอามาให้เห็น เนี่ยตอกย้ำความผิดพลาดของตัวเองนะคะ ก็คือเราได้เปิดซ้ำโซนคือเปิดสี่ห้า เอ้ย เปิดที่ แปดสี่ห้า ตัวหนึ่ง แล้วก็ส่งทหารไปอีกตัวหนึ่งที่ แปดสี่เจ็ดจุดสอง ตอนนั้นคงแบบว่าอาจจะโดนความโลภเข้าสิงนะคะ หรือว่าความมั่นใจตัวเองเข้าสิง เออ อารมณ์มันเหมือนกับจ้องตลาดแล้วก็คิดว่าจังหวะนั้นน่าจะหลุดแน่ ขอเก็บ cash flow อีกสักนิดนึงนะนะคะ ถือว่าเราทำให้เราอ่ะส่งทหารลงไปซ้ำในโซนเดียวกันอ่ะสองนาย ซึ่งจริงๆอ่ะปกติ การแบ่งทรัพยากรแผนการรบของจี้เราจะไม่ส่งซ้ำโซน เพราะว่าทรัพยากรเราไม่พอที่จะโซนหนึ่งสองคนสองนัดแบบนี้นะคะ ก็เลย ได้แชร์ข้อผิดพลาดไป ก็หวังว่าข้อผิดพลาดเหล่านั้นเนี่ยจะเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นด้วยนะคะ ที่ เอ่อ ก็ฟังความผิดพลาดว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ความคิดตอนนั้นเป็นยังไง สติมันหลุดได้ยังไงนะคะ แล้วเราก็ต้องมาทบทวนค่ะ แล้วทำ ทำให้เราได้เห็นเลย แล้วก็ย้ำเลยว่าเนี่ย เห็นไหม พอเปิดซ้ำโซนตรงนี้ไปนะคะ ทำให้ เราเนี่ยไม่สามารถเปิดตอนที่ราคาขึ้นไปถึงแถวๆ เอ่อ ก่อนที่มันจะทิ้งลงมาวันศุกร์มันก็ขึ้นไปที่มันติด moving average ที่เราดูจากกราฟนะคะ ไม่งั้นนะจังหวะนั้นนะไอ้นายที่มันติดอยู่โซนเดียวกันเนี่ยเราได้เปิดไปแล้วนะคะ ทำให้ตอนนั้นเราไม่ได้ตัดสินใจเปิดเพิ่มไป ก็เลยเสียจังหวะในการเก็บที่มันลงมาตรงนั้นน่ะ เสียจังหวะไปเลยนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ถือว่า เราได้บันทึกความผิดพลาดนี้ แล้วก็เรียนรู้ทบทวนมันไปนะคะ ต่อไปจะได้ไม่ทำอีก สำหรับเพื่อนๆพี่ๆที่เทรดก็อย่าลืมนะคะ ต้องเวลาทำการบ้านเนี่ยสิ่งสำคัญเลยค่ะ ต้องทบทวนความผิดพลาดของเรานะคะ สังเกตว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และเราจะหลีกเลี่ยงมันต่อไปได้ยังไงนะคะ ในอนาคต เพราะว่าการที่เราจะสำเร็จได้ ใครที่ยังวนๆอยู่เนี่ยยังไม่โตสักที คนที่จะสำเร็จได้เนี่ยดูจากโค้ชเบียร์เป็นตัวอย่างนะคะ พี่ต้าเป็นตัวอย่าง โดยเฉพาะอย่างโค้ชเบียร์เห็นได้ชัดที่มีคลิปที่ได้ไปสัมภาษณ์มา หรือจากฟังที่แกเล่าเนี่ย สิ่งที่แกสำเร็จได้ก็คือ แกได้ หยุดทบทวนและตั้งข้อสังเกตเสมอนะคะว่า เออสิ่งที่แกผิดพลาดเนี่ยทำไมถึงผิดพลาด และหุ้นตัวนั้นมันขึ้นได้ยังไง ไอ้หุ้นลิงหุ้นซิ่ง หุ้นวอร์เรนต์ ท่าไม้ตายอะไรต่างๆที่แกถนัด มันเกิดจากการตั้งข้อสังเกตของแกทั้งนั้นนะคะ ลองไปฟังแกดูได้ค่ะ มันให้ข้อคิดได้ดีจริงๆนะคะ แล้วก็ มาดูพอร์ตของเราต่อนะคะ ก็ ตัวที่ค้างในพอร์ตอยู่ก็คือตัวสีเหลืองนะคะ เป็น long option ซึ่งเราเลือกก็ได้เปิดมาทำกลยุทธ์นะคะ ก็มี long option เยอะเลยนะคะสำหรับในซีรีส์นี้เหลืองอ่อนนี่เป็น long long call นะคะ ส่วนเหลืองเข้มตรงนี้จะเป็น long put สีชมพูออกแดงๆนี่จะเป็น short option นะคะ ตอนนี้มีแค่ตัวเดียวก็คือ short put ส่วนสีส้มนี่เป็น future นะคะ ส้มอ่อนก็เป็นฝั่ง long นะคะ long นี้ตอนนี้มีอยู่ สาม ตัวนะคะ ตรงนี้ที่ เก้าศูนย์สาม แปดเก้าสอง แปดหกแปด นะคะ แล้วก็สีส้มเข้มนี่จะเป็นฝั่ง short นะคะ ก็มีสอง สองนายนี้นะคะ ที่ลงไปซ้ำโซนกันค่ะ โอเคนะคะ จากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปดูกันที่หน้า Payoff Chart ซึ่งมันจะสรุปผลทุกอย่างที่เราได้เทรดมาเนี่ยแหละ ออกมาเป็นรูปภาพนะคะ ให้เราได้เข้าใจว่าสมรภูมิรบของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ ย้ำกันเหมือนเช่นเคยนะคะสำหรับใครที่สนใจในการเทรดออปชันเป็นเชิงกลยุทธ์นะคะ ก็ต้องทำความเข้าใจกับ Payoff Chart นะคะให้ได้ เราก็มาดูกันนะคะจาก Excel ตะกี้เนี้ยที่เราบันทึกรายการซื้อขายสรุปออกมานะคะเป็นตรงนี้ทั้งหมด ตัวที่เราได้ปิดทำกำไรหรือขาดทุนไปแล้ว เราก็มาสรุปยอดในตรงนี้นะคะ ว่า profit loss เป็นเท่าไหร่ และจากนั้น พวกที่อยู่ในช่องทางด้านล่างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะที่เรายังมีค้างอยู่ในพอร์ตค่ะ ก็มี long call สองตัว อันนี้ long put อยู่ สี่ ตัวนะคะ แล้วก็มี long future นะคะ อยู่ สาม con แล้วก็ short นี่ short เห็นไหมอยู่โซนเดียวกันเลย พอดีใส่ไปด้วยกันเลยนะคะ มันมันจะได้เห็นว่าซ้ำโซนกัน แล้วก็ short put นะคะ มี หนึ่ง ตัวค่ะ ออกมาเนี่ย paint มาแล้ว หน้าตาสมรภูมิของเราเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยพื้นที่การลบอะไรแบบนี้ก็ลอง ดูนะคะ จากตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า ถ้าใครได้ดูคลิปของ Long Option การที่เรามีก้นปิดหรือจำกัดความเสี่ยงจำกัดขาดทุนได้แบบนี้เนี่ย กราฟที่ออกมาเป็นทรงแบบนี้คือ เกิดจากการมี Long Option อยู่ในพอร์ตนะคะ ถ้าไม่มี Long Option จะไม่สามารถปิดการขาดทุนได้แบบนี้นะคะ ก็ลองไปทำความเข้าใจกันดูนะคะสำหรับใครที่ฝึกเทรด option ก็ลองดูได้ค่ะ สำหรับกราฟทองคำนะคะในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าถือว่าเป็นสัปดาห์แรกนะคะที่มีการปรับตัวลงอย่างชัดเจนนะคะ โดยทำ high นะคะ high ที่สูงสุดเขาขึ้นไปทำอยู่ที่ สองศูนย์เจ็ดห้า นะคะ ประมาณแล้วก็ อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยลงไปทำ low สุดอยู่ที่แถวแถวหนึ่งแปดหกสามเลยนะคะ ถือว่าลงมาต้องประมาณ สองร้อย จุดใช่ไหมคะ เทียบดูนะคะ จากที่ขึ้นมาหลายๆอาทิตย์เนี่ยไม่ลงเลย ขึ้นขึ้นมาเนี่ย ขึ้นไปที่ลงมาเมื่อสัปดาห์ที่จบไปเนี่ยนะคะ ดูระยะมันนะคะเนี่ยจากตรงนี้มาถึงตรงนี้เนี่ยเท่ากับ มากกว่าแบบสองอาทิตย์นี้เลยนะคะที่ขึ้นมาค่ะ ก็อย่างที่เขาว่านะคะขึ้นบันไดแต่ว่าลงลิฟต์เพราะเวลาลงเนี่ยมันเหมือนแบบโดนดึงดูดลงมาแรงมากนะคะ แล้วก็มีจังหวะที่มันผันผวนเยอะนะคะ คือลงมาแรงๆเนี่ยก็คือช่วงกลางสัปดาห์นะคะ ลงมาแรงเลยที่มาถึงโลตรงนี้ค่ะ แต่ว่าก็มีดีดกลับขึ้นไปนะคะ แบบหลุดแนวไม่ว่าจะเป็นแนวตรงเนี้ยหนึ่งเก้าแปดเอ่อกว่าๆเนี่ยคือเป็นแนว high ของเดือนที่แล้ว หรือว่า high เก่าที่เคยเป็น all time high นะคะแถวๆหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าก็ทะลุพรวดลงไปเลย ไปโดนแถวๆแนว moving average ของ day นะคะที่เหมือนกับว่าจะไปรับอยู่แถวๆนั้นค่ะณตอนนี้เนี่ย จังหวะที่พรวดลงมาเนี่ยทะลุแนว moving average ของ เอช โฟร์ มาเลยนะคะของแท่งสี่ชั่วโมงมาเลย และตอนนี้ราคาก็วิ่งอยู่ใต้เส้นยังไม่สามารถดีดกลับขึ้นไปได้นะคะ ถ้ามันจะกลับขึ้นไปได้อีกนะใน moving average เนี้ยของสี่ชั่วโมงก็ยังไม่น่าจะเสียทรง แต่ว่าถึงแม้ตรงนี้เสียทรงนะคะใน day ใน day ก็ยังไม่เสียทรงง่ายๆซะทีเดียว เพราะว่าตอนนี้ราคายังอยู่เหนือ moving average นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองภาพใหญ่ๆเลยเนี่ย ภาพ day นะเป็นอย่างน้อย เราบอกไม่ได้หรอกว่ามันเป็นขาลงนะคะ ที่มันลงมาแรงมันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่ามันขึ้นไปแรงค่ะ อันนี้มันก็เหมือนกับว่ามันเป็นการย่อตัว ย่อตัวลงมาตรงนี้น่าจะแบบเริ่มพักตัวย่อสะบัดสะบัดสักพักนะคะ ก็อย่างที่ได้พูดไปแล้วตั้งแต่วันศุกร์ว่าช่วงนี้มันน่าจะเป็นช่วงทองคำเริ่มพักตัวแล้วแหละ เพราะมันขึ้นแรงลงแรงเหนื่อยแล้ว ต้องพักตัวซะหน่อยนะคะ ผันผวนมาเยอะ พอมันมีความผันผวนเยอะ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มพักตัวให้มีความผันผวนน้อยหน่อย แล้วเดี๋ยวก็ค่อยมีความผันผวนกลับมาใหม่นะคะ อย่างในหนึ่งชั่วโมงเนี่ยกลับมาเป็นขาลงแล้วนะคะ เพราะว่า moving average ตัดลงแล้วและราคายังไม่สามารถผ่านไปได้ค่ะ ก็ตรงนี้เป็นกรอบของแท่งวันศุกร์จะเห็นว่าวิ่งกรอบแคบเลยเห็นไหมคะไม่ไม่ได้ไปไหนเท่าไหร่ ถ้าเทียบกับช่วงหลายวันที่ผ่านมานะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูใน week นะคะกราฟ week กันเพื่อจะเห็นภาพใหญ่ของมันค่ะ นี่นะคะกราฟ week จะเห็นตั้งแต่ว่ายอดที่มันเคยเกิดตั้งแต่ แปด ปี สิบ ปีที่แล้วเนี่ย all time high ตอนที่มันลงมาก็ทะลุพรวดลงมาเลยนะคะ เห็นไหมแท่ง week สุดท้ายนี่เป็นแท่งแรกที่แดง แต่ตอนนี้เขาสังเกตว่าที่มันดีดกลับขึ้นไปยังอยู่เหนือแนวเส้น all time high เก่าตรงนี้ได้นะคะ และดูใน week เนี่ยถ้าดู moving average ก็เช่นเดียวกัน ยังเป็นขาขึ้นนะคะ ยังห่าง moving average อีกเยอะเลย มันยังต้องแบบมาดึงขึ้นมาได้นะคะ หรือถ้าจะพรวดลงมาก็น่าจะมาถึงแนว moving average ได้เหมือนกันค่ะ ทีนี้ ข้อสังเกตในกราฟทองคำนะคะ ช่วงที่ความผันผวน วันก่อนสัปดาห์ก่อนที่มีได้ อัพคลิปเรื่อง indicator ตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ เอ ที อาร์ ใช่ไหมคะ ว่าเราสามารถใช้ดูความผันผวนได้ดี อยากจะให้มองตรงนี้นะคะ อันนี้เอามาเป็นอีกเคสหนึ่งที่ให้ดูเป็นตัวอย่าง เรื่องความผันผวนของ เอ ที อาร์ มาช่วยดูได้ว่าก่อนที่มันจะเกิด big trend ขึ้นมาอย่างเงี้ย ก่อนที่มันจะแบบเบรกขึ้นมา มัน sideway sideway มาแบบจังหวะเนี้ย ตั้งแต่ที่มันลงมาแล้วคนติดดอยกันมาเยอะมาก แล้วก็ side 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 วิ่งอยู่แถวแถวเนี้ยตั้งเยอะ เห็นไหมคะว่า เอ ที อาร์ ก็ต่ำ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 ค่อยๆต่ำเตี้ยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ จังหวะนี้นะคะที่มันฟอร์มตัวแถวๆเนี้ย ขอเอาเส้นมาหน่อยนะ นี่นะคะ ก็คือเนี่ยยอดนี้ขึ้นมาชนตรงนี้อีกทีนึง ชนตรงนี้อีกทีนึงนะคะ และตรงเนี้ย มันก็เหมือนกับตรงนี้ไม่ถึงสักทีเดียวนะคะ แต่ว่าจังหวะเนี้ยที่เบรกไปนะ ถ้าเราดู เอ ที อาร์ ตรงนี้นะคะ ก็คือเอ่อแถวแถวนี้ใช่ไหมคะ เบรกไป นี่ เอ ที อาร์ ก็คืออยู่ตรงนี้ มันเป็น ขึ้น เอ ที อาร์ แบบขึ้นมาจากโซนที่ต่ำมากนะคะ ถ้าเทียบกับก่อนหน้าเนี่ยนี่เคยต่ำขนาดนี้ไหมเนี่ย นี่ แนวเดียวกันก็คืออยู่ตรงนี้เลยเหมือนกันนะคะ เห็นไหมคะว่า เอ ที อาร์ มันอยู่โซนต่ำมากแล้วก็เกิดการเบรกขึ้นแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้นต่อเนื่อง เนี่ยแหละก็เป็นสัญญาณเหมือนกับที่บอกไปในคลิป เอ ที อาร์ นะคะว่าให้สังเกตการพักตัวตรงนี้ แล้วพอมันเบรกจริงๆเนี่ยมันถึงได้ไปจริงๆ เพราะว่าในรอบอันนี้เป็น เอ ที อาร์ ในรอบของกราฟ week เลยนะคะมันต่ำมากแล้วพอมันเบรกมันก็มาจริงๆค่ะ มาจนแบบทะลุมาเป็น all time high ใหม่ขนาดนี้เลยนะคะ เดี๋ยวลบเส้นนี้ออกก่อนเดี๋ยวลืม และสำหรับในพอร์ตทองคำของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูที่สรุปตรงใน MyFXBook นะคะ แต่ว่าจะมาแจ้งให้ฟังว่า มันมีจังหวะตอนนี้ดีขึ้นนะคะ สถานการณ์ดีขึ้น แต่ว่ามันมีจังหวะที่เกือบจะแย่ตอนที่มันลงพรวดๆนี้นะคะ และเราก็ไปสวนมันค่ะ กะว่ามันจะต้องรับอยู่ ก็ไปรับแนวเนี้ยนี่นะคะ แนวรับตรงนี้ หนึ่งเก้าแปดสอง คิดว่ามันจะรับอยู่ แล้วก็มาตั้งรับตรงนี้อีกทีหนึ่งอีกไม้หนึ่งนะคะ เนี่ยตรงแถวๆเนี้ยเปิดมันเนี่ยเนี่ยตรงแถวๆที่มันพักตัวเอ่อ น่าจะช่วงแถวๆนี้นะคะ แถวๆเนี้ย พักเสร็จแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะมีเด้งบ้าง ก็กะว่าจะ ให้จะกิน cash flow บ้างนะคะ เพราะว่าเรามีเปิดเปิด short ลงมาใช่ไหมคะ จังหวะนั้นเนี่ยพอเราตั้ง buy เสร็จอะเราตั้ง stop loss ไว้ค่ะ เพราะว่ามันมีเหมือนกับเห็นสัญญาณเด้งนิดนึงแล้ว คิดว่าถ้าไม่ไปเนี่ยเราก็ยอม cut loss ออกมาหน่อย พอ cut ไปทีนึง แล้วก็ cut ไปสองทีเสียเสีย cash flow ไปสองครั้งนะคะ เลยเริ่มเอ๊ะได้สติเอ๊ะไม่ใช่ละไม่ใช่ละ ก็ต้องมาตั้งสติหยุดนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเราไม่รู้จักหยุดและจะเอาชนะมันต่อไปเนี่ยเราก็จะเสีย cash flow ที่อุตส่าห์เก็บมาได้เรื่อยๆนะคะ ก็ยังดีที่หยุดทันนะคะ แล้วก็เทรดตามแผนต่อไปค่ะ ก็ทำให้พอร์ตตอนนี้ก็ยังค่อยๆเติบโตขึ้นมากลับคืนกู้ชีวิตกลับคืนมาได้ เดี๋ยวไปดูสรุปกันนะคะ มาดูกันที่หน้า MyFXBook นะคะ ก็สรุปแล้วมันยังลบๆอยู่เหมือนเดิมก็แน่นอนจากที่เราได้ ผิดพลาดไปแล้วก็แชร์ไปตอนที่สรุปคราวที่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราเริ่มประคองพอร์ตมาเรื่อยๆนะคะ จะเห็นได้ว่าเส้นเหลืองก็คือเอ่อ position ที่ยังติดค้างอยู่ในพอร์ต มันก็มีการเชิดขึ้นมา คือมีสถานการณ์ดีขึ้น ตรงนี้มันอาจจะดูเหมือนไม่ได้แตกต่างเยอะนะคะ เพราะว่ามันเทียบจากผลรวมจากพอร์ตตั้งแต่แรก คือพอเราติดลบเยอะๆเนี่ยเนี่ยกว่าจะกลับขึ้นมาได้อะเทียบให้เห็นเลยว่ามันต้องใช้พลังงานเยอะนะคะ ต้องมีความพยายามเยอะ กลับมาต้องอีกกี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะมันถึงจะกลับไปที่เดิมได้ แต่จริงๆแล้วอ่ะมันเพิ่มมาเยอะนะคะ เพราะว่าตอนที่เราลงไปแย่สุดเนี่ย equity นะ equity คือแบบ เอ่อ ดอลลาร์ที่มันเหลืออยู่เนี่ย ไม่ถึงร้อยเหรียญ ไม่ถึงห้าสิบเหรียญด้วยนะคะ ตอนนั้นนะแต่ตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นมาอีกสามเท่าจากที่มันเคยลงไปแย่สุดนะคะ ก็มาเป็นประมาณหนึ่งร้อยหกสิบเหรียญได้นะคะ เนี่ยก็ใกล้ๆขึ้นมาใกล้ๆเส้นแดงแล้วดีขึ้นนะคะ เพราะถ้ายิ่งห่างเส้นแดงเนี่ยไม่ดี อันนี้แสดงว่าสถานการณ์ดีขึ้นแล้วนะคะ ก็อันนี้ฝากติดตามกันไปนะคะ อันนี้จะเทรดอย่างมีวินัยและไม่ให้เกิน exposure ไม่มี over trade นะคะ เทรดได้แค่ไม้เดียวเท่านั้นนะคะ ไม่มีการเทรดเกินค่ะ ถ้าผิดทางก็จะไปเทรดอีกฝั่งหนึ่ง เดี๋ยวดูกันนะคะว่าสถานการณ์จะดีขึ้นได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกันที่อีกพอร์ตทองคำหนึ่งนะคะ ที่เราไปจั่วมาได้จากที่ ยอดของมันเลยนะคะ short มาตั้งแต่ สองศูนย์เจ็ดห้า ที่ฟลุกไป short มาได้นะคะอันเนี้ยที่ตอนนั้นเห็นไหมคะ สุดท้ายที่เราดูว่ามันกำไรไปถึงตรงนี้เลย ที่อันนี้คือกำไร total สิบสี่ กว่าเหรียญเนี่ย คือเป็นกำไรที่เราปิดไปได้แล้วนะคะ และตอนนี้กำไรที่มันเหลือลงมาเหลือประมาณ เก้า เหรียญนะคะ แปดจุดเก้า เพราะว่าอะไรคะ เพราะว่า มีช่วงหนึ่งที่มันตกปุ๊บปุ๊บลงไปเนี่ยก็ตะกี้ที่บอกจากในกราฟนั่นแหละที่เราไปสวน short ว่าเหมือนไปรับมีดอะตอนมันลงลงมาแล้วก็คิดว่าแนวรับจะรับอยู่ เหมือนตอนที่เราเปิด short ตอนฝั่งมันขึ้นเลย เออแนวต้านจะต้านอยู่ และชอบไปตั้งแบบเผื่อเอาไว้อย่างเงี้ยนะคะ จริงๆการตั้งแบบนั้นตั้งได้สามารถตั้งได้นะคะ ถ้าเราเผื่อจุดตายของเราไว้พอสมควรจุดตายคืออะไรคะ จุดเหวี่ยง สมมุติว่าเราตั้งเอาไว้ว่าแนวรับนี้น่าจะรับอยู่ แต่ถ้ามันรับไม่อยู่ล่ะ มันจะลงไม่ได้อีกเท่าไหร่ถ้าเราเผื่อ เอ็ม เอ็ม ของเราพอ หรือเรารับได้ ถ้าเราเผื่อสั้นๆ แล้วเรารับได้ว่าไม้นี้ฉันต้องการเสี่ยงอ่ะ มันลงมามันต้องรับอยู่สิ มันเหวี่ยงได้อย่างมากต่อไปไม่น่าจะเกิน ห้าสิบ เหรียญแหละ ถ้า ห้าสิบ เหรียญก็ตายไปเลยอย่างเงี้ย โอเค แบบนั้นก็ได้นะคะ สรุปอันนี้ มันก็เลยลงมานะคะ เนี่ยถึงเริ่มเริ่มมีแดงๆ เห็นไหมคะ จะเทียบว่าเอ่อไม้ที่ profitable กับไม้ที่ loss แต่ก็ยังดีที่เราควบคุม loss ได้ให้มันน้อยกว่า profit นะคะ และตอนหลังเนี่ยพอเราเริ่มตั้งสติได้ว่าเราผิดไปสองไม้ติดนะคะ เราก็ต้องหยุดละ รู้ว่าผิดทางไม่ใช่เราก็หยุด แล้วก็เริ่มกลับมาเก็บตามเหมือนเดิมนะคะ เก็บจังหวะเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ขึ้นมาเนี่ยถึงแถวๆแปดเหรียญกว่านะคะ แปดเหรียญกว่าคือที่ปิดไปแล้วนะ แต่ตัวที่ยังไม่ปิดก็ต้องมาดูจากตัว equity นี้นะคะ เนี่ย balance คือตัวที่ปิดไปแล้ว เราฝากอันนี้พอร์ตนี้เป็นหนึ่งร้อย ปิดไปแล้วแปดเหรียญเกือบเก้าเหรียญเป็นหนึ่งร้อยแปด แต่ equity เป็นสองร้อยกว่าบาท สองร้อยกว่าเหรียญ เพราะว่ามันตัวที่ยังค้างพอร์ตคือมีกำไรอยู่นะคะโดยรวมอ่าแสดงว่าพอร์ตนี้ใช้ได้เลยนะคะก็สวยเลยนะคะพอร์ตนี้ก็ฝากติดตามควบคู่กันไปค่ะสำหรับพอร์ตทองคำทั้งสองพอร์ตนะคะ จะมาคอยอัปเดตให้ฟังกันเรื่อยๆในช่วง Weekly Summary อย่างนี้นะคะ สำหรับคลิปในวันนี้ถ้าเห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันเหมือนเดิมนะคะแล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะคะในคลิปวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ